ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยแหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกมฟีฟ่าโมบายเฟสราคาถูกเป็นกันเอง พร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรี และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เราก็ได้ทำตำแหน่งละ 500M และคอมเมนต์ของน้องๆในวันนั้นก็คอมเมนต์บอกว่าต่อไปจัด 1,000 เลยครับพี่ชายและ พี่ชายคนนี้มาจัดให้น้องๆกับ1ตำแหน่ง 1,000M ก็ต้องกราบสวัสดีชาว FC ไว้ทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีชาวเด็กแดนทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายเติมสายพาร์ทและสายฟรีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับกระผมแหลมสิงห์นั้นก็จะมาทำการทำทีมตำแหน่งละ 1,000M ต่อจากทีม 100M ต่อจากทีม 300M ต่อจากทีม 500M และคลิปนี้คือ 1,000M ทุกตำแหน่งโดยวันนี้งบประมาณที่เราจะต้องใช้ทุกตำแหน่งเนี่ยแน่นอนครับมันจะตกอยู่ประมาณราวๆนะ 11,000M ไม่เกินนี้หรือต่ำกว่านี้โดยหลักเกณฑ์ในการซื้อนักเตะเนี่ยเราจะสามารถซื้อทั้งเม็ดแดงหรือเม็ดส้มหรือเม็ดม่วงหรือเม็ดอะไรก็ได้แล้วแต่ห้ามเกิน 1,000M แต่ราคาก็ห้ามต่ำกว่า 600M ด้วยเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เราทำ 500M มาแล้วถ้าใครที่กำลังตัดสินใจอยู่กับงบประมาณ 500M คุณก็ไปดูคลิปใน 500M เพราะว่าคลิปนี้ก็คือเราจะให้เห็นแบบ 600 ไปจนถึง 1,000 เลยนะครับประมาณนั้นนะครับทุกคนนะถ้าเราพร้อมแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและเสียนาฬิกาครับก็อย่างที่ผมบอกผมจะเอาทุกตำแหน่งเลยนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นแผน 4-3-3 ไม่ Attack ก็ Holding นะครับเพราะว่าเราจะเอานักเตะเนี่ยให้ครบทุกตำแหน่งจะมีทั้ง RB CB นะครับ LB GK CDM CAM แล้วก็ CM แต่อาจจะเป็น CDM กับ CAM เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถเอามายืน CM ได้ด้วยนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าสมมุติว่ามีตัวไหนตัวหนึ่งที่มันไม่สามารถยืนตำแหน่งไหนได้เราก็จะปรับแผนนั้นให้มันเข้ากับแดนกลางของเราสมมุติว่าเราได้ CDM มาที่ไม่สามารถยืน CM ได้แต่ CAM เราได้มาเป็นตัวที่ยืน CM ได้เราก็จะปรับเป็น 4-3-3 Holding อะไรประมาณนี้นะครับหน้าเป้าก็จะเป็น ST1 RW1 แล้วก็ LW1 ให้มันครบทุกตำแหน่งนะครับเพราะว่าเวลาทุกคนแบบสงสัยในตำแหน่งไหนก็ดูคลิปนี้ก็น่าจะจบเลยอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็ก่อนที่จะไปดูกันก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับก็เหมือนเดิมครับทุกคนไม่ขออะไรเยอะขอคนละ1ไลค์1 Subscribe 1แชร์1กระดิ่งเพื่อที่จะไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่และเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ให้ผมด้วยถ้ากดกันแล้วกดด้านล่างนะ ถ้ากดกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแต่ละตำแหน่งนั้นจะมีตัวไหนบ้าง และเป็นยังไงบ้างสำหรับทีมของเรา ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวเราปรับ 4-3 ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูนักเตะแต่ละตัวกันครับว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากตำแหน่งแรกครับ ผู้รักษาประตู เราส่องไปที่เม็ดส้มเลยครับ เอาราคาเม็ดส้มไม่เกิน 1,000 นะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะได้ตัวไหน ผมก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสูงขอแค่ 190 บวกๆ ผมถือว่าให้ผ่านนะครับ ก็เท่าที่มองด้วยสายตานะ ตัวนี้1และอีกตัวก็คืออาริซอน เอาเป็นว่าโรเบิร์ตซานเชสผมเคยรีวิวแล้ว คลิปนี้เดี๋ยวผมจัดให้เป็นอาริซอนเบเกอร์ เพราะว่าตัวเนี้ยหนานะครับทุกคน ส่วนสูงผ่านหนาจริงๆนะครับ แต่ก่อนเนี่ยช่วง เมื่อปีก่อนปะตอนนั้นฟอร์มดีมากนะครับ ก็เอามาเล่นในเกมหนาเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับอาริซอน เราก็จะจัดมาเป็นอาริซอนเบเกอร์เลยนะครับ ก็ดักไว้เป็น 950 ครับ ไม่เกิน 1,000 เดี๋ยวดักไว้ก่อน แต่ถ้ามันไม่ได้ตัวหรือว่าได้ช้า เดี๋ยวเรามาซื้อในราคา 990 ไปเลย และไปกันต่อที่ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งของ RB ครับ ในส่วนของ RB หรือว่าแบ็คขวานะครับ ขอตัวที่มีความเร็วไว้ก่อน ยังไงผมก็ให้ตัวนี้ ผมไม่ได้เล่น over ผมเอามาเล่น head to head ผมมั่นใจว่าคาร์ลอสเบโต้คือตัวคู่บุญที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอจัดมาเป็นคาร์ลอสอัลเบโตครับ ผมบอกเลยว่าทีมนี้น่าจะได้ตึงนะเนี่ยนะครับ และตำแหน่งต่อไปครับ แบ็กซ้ายหรือว่า LB ครับ 1000M ก็เท่าที่ผมมองผมว่าแคมเบียโซเนี่ยได้ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเลยคือเคอร์เคสตัวนี้ครับ แต่ว่ามีขายหรือไม่ ไม่มีเหรอ เนี่ยเคอร์เคสคือมันเป็นตัวเท้าซ้ายด้วยนะครับ วิ่งแบบขึ้นสุดลงสุดได้นะครับ ความเร็วดีนะครับเคอร์เคสตัวนี้ผมก็ว่าเหมาะแก่การที่จะดักในราคาสูงสุด ดักมาเลยได้เลยครับสำหรับเคอร์เคสโอเค เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ ถ้าตัวนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยขยับบ้าในส่วนของโรเบโตคาร์ลอสละกันนะครับสำหรับเคอร์เคสและไปกันต่อที่ตำแหน่งต่อไปนั่นก็คือเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB ครับในส่วนของเซนเตอร์แบ็กหรือ CB ไม่เกิน 1000M จะมีใครบ้าง ตัวนี้โอ้โหเกินไหมโอ้โห ขอได้ป่ะ 1,000 เป๊ะๆเอา 1,000 เป๊ะๆบาโตนี่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดบาโตนี่เนี่ยของแท้ผมบอกเลยนะครับสำหรับบาโตนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ระหว่างคิเอกับเบคเคนบาวเออร์ซึ่งเบคเคนบาวเออร์เนี่ยตัวมันเล่นได้อยู่แล้วอะแล้วปัจจุบันมีตัว part ด้วยนะใครสนใจก็อยากเติม part อันผมก็285 part เล็กนะครับหรือว่าจะเอาเดบาร่า part ของเดบาร่าของกิจกิงก้าก็285เหมือนกันนะฝากด้วยฝากด้วย <laughs> tie-in เดี๋ยวขอจัดมาเป็นในส่วนของ เบคเคนบาวเออร์เลยแล้วกันครับคุ้มแก่ราคาด้วยเพราะว่าตอนนั้นที่ราคาบาลงดอร์มันถูกเนี่ยมันเปิดหาได้ง่ายไปกันต่อเลยนะครับตำแหน่งต่อไปนั่นก็คือ CDM หรือว่ากลางรับนั่นเองครับในส่วนของกลางรับมีไคเซโด มีคิมมิดกลางรับใครเล่นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าใครที่ใช้แผนที่มีกลางรับนะยิ้มได้นะ นักเตะมันแต่ละตัวมันถูกมากทุกคนถ้าสำหรับผมเลยนะครับถ้าสไตล์ผมนะคือผมชอบไปทางคิมมิดอะนะครับเป็นกลางที่ครบเครื่องนะครับได้ทั้งรุกทั้งรับความเร็วมีเพราะฉะนั้นผมขอไปคิมมิดเลยแล้วกันครับดักที่ราคา 1,000 ล้านเช่นกันนะครับสำหรับคิมมิดแต่ถ้าไม่ได้นะครับ มาเซโลผมยังไม่เอานะผมมองไว้เป็นที่ในส่วนของรอยคีนนะครับผมชอบไปทางรอยคีนมากกว่ามัน2ดาวก็จริงครับแต่เวลาเล่นในเกมรับเนี่ยแม่งโคตรดีแบบตึงมากอะตึงจริงนะครับ AI ในเกมคือดีมากสำหรับรอยคีนเป็น feel คล้ายกับจอร์จเบสเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับและไปกันต่อครับที่ตำแหน่งต่อไปนั่นก็คือ CM ครับในส่วนของ CM นะครับผมก็มองว่าถ้าเราเล่นแผนกลางรับแผนนั้นนะผมก็มองว่าเดิร์กเขาเดี๋ยวเอามาเล่นได้ถ้าเราเล่นกลางรับแผนนั้นเพราะว่าตัวอื่นมันไม่ได้มีแบบ น่าสนใจเลยอะนะครับผมก็เลยมองว่าเนี่ยโอ้โหแต่ราคาเกินพันล้านดักอยู่3คิวครับถ้าเราจะเล่นไม่ได้ว่ะคนดูเว้นจากเราจะมาเอาเม็ดแดง งั้นตัวนี้เราอาจจะได้ข้ามครับถ้าเอาจริงๆนะถ้าเน้น over เนี่ยเน้นเก่งเนี่ยเก่งนะก็ผมมองว่าเดิร์กเขาสำหรับผม head to head ยังไงตัวนี้ต้องมาว่ะหมอผีแห่งบราซิลครับโซคราเตสผมขอยอมลด over 2 over แล้วกันสำหรับตัวนี้แต่เอาจริงๆนะถ้าผมแนะนำให้ได้นะครับถ้าสามารถแบบรอได้เนี่ยก็พวกนี้ก็ได้นะครับเดือกเขาเอาจริงๆนะครับสำหรับผมก็อย่างที่บอกไงเราต้องตรงต่อคติเราต้องมุ่งมั่นแน่วแน่ไม่เกินคือไม่เกินนะครับมันเกินถ้าผมดักจะเอา 1,000 ล้านโอ้โหคงอีกนานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะข้ามเดือกเขาไปจัดไปในส่วนของโซคราเตสและตำแหน่งต่อไปครับนั่นก็คือ CAM หรือว่ากลางลุกนั่นเองครับในส่วนของกลางลุกคลิปที่ผ่านมาคลิปก่อนหน้านี้เราใช้ทั้งเบอร์ลิงแฮมทั้งในส่วนของ ชาวตันเราใช้ไปหมดแล้วนะครับเพราะรอบก่อนเนี่ยเราใช้ไปในส่วนของชาวตันตัวนี้เนาะนะครับไม่เกิน500ล้านไงและคลิปนี้ไม่เกิน 1,000 ทุกคนคิดว่าเป็นใครคือท่านในใจผมเลยเนี่ยถ้าจะไม่เอาซ้ำกับคลิปที่ผ่านมานะผมก็มองว่าแฮมซิกนี่แหละคือคำตอบของเราในราคานี้แต่มันจะซื้อได้ตอนไหนอันเนี้ยคืออีกเรื่องกับอีกตัวหลุยคอสต้าตัวนี้ผมว่ามันก็พอเล่นได้นะครับมันก็พอเล่นได้แต่มันไม่ได้ดีไงแต่ถ้าจะเอาดีเลยเนี่ยมันก็คงชาวตันอีกครั้ง เนี่ย มันก็คงตัวนี้อีกครั้งนะครับซึ่งถ้าผมแนะนำจริงๆนะผมก็แนะนำเป็นชาวตั้นตัวนี้นะเพราะว่าคุณย่าก็อยากจริงๆก็อยากได้คุณย่านะแต่ว่าแพงเกินนะครับมันเกินงบเรา เราก็เลยจัดไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็น่าจะตัวนี้แหละหรือว่าเราจะลองหลุยฟิโก้ตัวใหม่ๆดูแต่ถ้าลองหลุยฟิโก้เราก็จะไม่ได้เอาตัวเก่งเอาเป็นว่าเราลองแล้วกันเพราะว่าชาวตั้นเราเล่นมาโดยตลอดแล้วเราก็บอกกับคนดูตลอดว่าตัวเนี้ยมันเล่นได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจัดมาครับ 1,000 ล้านหลุยคอสต้าแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆถ้าผมดักแล้วมันช้ามันแรงจริงดักแบบ1ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วไม่ได้ผมก็คงจะได้ลดสเปคมาเอาในส่วนของชาวตั้นนะครับประมาณนั้นกลางรุกของเราก็ จบเจ้าไม่เล้าหรือแต่ว่าตอนนี้กำลังคิดหนักอยู่ว่าแดนกลางเราเนี่ยมันจะเอายืนเข้าแผนไหนได้นะครับแต่คิมมิดโอ้โหคิมมิดมันไปได้แค่ RB ครับเอาเป็นว่ารอลุ้นกันระหว่าง2ตัวนี้ใครจะมาคนไหนมาคนนั้นเลือกตำแหน่งได้ก่อนเลยประมาณนั้นและไปกันต่อครับตำแหน่งต่อไป RW หรือว่าปีกขวาครับในส่วนของ RW 1,000 ล้านโอ้โหอยากได้ลูกรักผมจัดเลยว่ะ จูลี่ โหแต่ว่ามันได้เม็ดม่วงอะคนดูบังโมเหรอดูเอมันเท้าขวาครับไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่ว่ะถ้าเท้าขวาผมเจอละ ผมเจอของดีแล้วเนี่ยซ้าย5ขวา5เนี่ยคริสเตียนพูลิสิตจัดเป็นตัวนี้ไหมล่ะแต่ ใจผมมันมาอยู่ตัวนี้ว่ะผมขอตัวนี้แล้วกัน ลูกรักผม ขอตัวนี้แล้วกันครับขออนุญาตตัวนี้คือมันเป็นตัวที่ผมเล่นแบบมาโดยตลอดอะถ้ามันมาครับแต่ว่ารอบนี้มันมาไม่ top over ก็เลยไม่ได้เอาเล่นและ LW ครับรอบนี้ก็ถ้า LW ที่ผมมองไว้นะ กับ ซึ่ง โอเคเลยซื้อเลยครับ ไม่ต้องคิดถ้าวินิซิอุสซื้อได้อะอย่าคิดเชื่อผม สับก็พุ่งต่อก็เร็วทีเด็ดเลยตัวเนี้ยตอนเนี้ยนะครับสำหรับวินิซิอุสจัดเลยไม่ต้องคิดเชื่อผมแล้วก็ ST ครับตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่ทำให้เราหนักใจที่สุดและคิดหนักที่สุดก็ถ้าเอาเก่งมันก็ต้องยูเซอยู่แล้วอะครับ ถ้าเอาเก่งก็ต้องยูเซครับ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องไปเอาตัวอื่นนะครับตัว meta ตลอดกาลยูเซบิโอปักติไคเวิร์ดก็น่าสนอยู่นะแต่ว่า เกินงบตามนั้นครับเรียบร้อยได้มาแล้ว8ตัวตอนนี้ที่เราดักมาใครมาก่อนจูลี่หลุยคอสตาตอนนี้คือนี่ครับกำลังตัดสินอยู่กับบาสโตนี่คือตัวที่เราดักในราคาพันล้านดูดิขาดนิดเดียวเขาไม่ขายให้เดี๋ยวยังไงเราก็ค่อยว่ากันละกันนะครับเดี๋ยวรอ2ตัวนี้ก่อนว่าใครจะได้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
2,000 years later.
และมันมาพร้อมกันไงทุกคน11ตัว ก็ตามที่เราดักไว้เลยเพราะฉะนั้นก็เราจะใช้เป็นแผน 4-3-3 Attack ก็แล้วกัน นะครับให้หลุยคอสต้าดันสูงแล้วกันเพราะว่าคิมมิดกับโซคราเตสเป็นตัวที่ได้ทั้งลุกทั้งรับอยู่แล้วเราไว้ใจได้เลย 4-3 Attack นะที่เราจะลุยในวันนี้ มาครับ ก็เอานักเตะแต่ละตัว ลงในทีมกันเลย คิมมิดครับหลุยคอสต้าครับ เบคเคนบาวเออร์ยูเซบิโอ บาสโตนี่ จูลี่ อาริสันเบเกอร์ เคอร์เคส แล้วก็โซคราเตส วินิซิอุสและ คาร์ลอสอัลเบโตตัวสุดท้าย ก็นี่เลยครับคือทีมของเราด้วยงบประมาณ 10,000M นะครับก็เฉลี่ยว่าตำแหน่งละประมาณ900กว่าล้านนะครับ999ล้านเพราะว่า11ตัวได้ออกมาประมาณนี้เลยผมก็มองว่า ทีมสวยเลยนะครับแต่การเล่นมันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวขอไปทำการ up skill ทำการ train แต่ละตัวก่อนนะครับไปดูการเล่นในเกมกันเลยไปเลยฮะมา เกมแรกครับ25ดาวนะต้องบอกว่า ทีมผมกับทีมฝั่งตรงข้ามก็ถือว่าสูสีกันครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาได้ over จากนักเตะล้วน แต่เราเนี่ยได้ over จาก boost มา3เพราะฉะนั้น นักเตะฝั่งตรงข้ามอาจจะเหนือกว่านิดหน่อยครับนะครับแต่ over เรากับเรื่องการ train เนี่ยเราก็ train ไม่หมดนะบอกตรงนี้ไว้ก่อนคือนี่แหละทำไมผมถึงต้องได้ทำในละแบบรหัสเสียเติ้ล คืออันเนี้ยคอนเทนต์นี้เงิน M มันใช้เยอะผมก็เลยเกรงใจเสียด้วยนะครับผมก็เลยมาทำใน ID ตัวเองนะแต่ถ้าเป็นแบบแต่ก่อนอะเราก็ทำใน ID เสียเติ้ลเพราะว่า ID เสียตัว train เยอะนะครับมาเอาก่อนลูกนึงเอาก่อนลูกนึงไอ้ยา ยิงด้วยหลังเท้าสวยจัดลูกเนี้ยอย่างกับลูกเปิดแบบของยามาอ่ะ ดูครับ โอ้โหโซคราเตสแล้วก็วินิซิอุส สวยงามตามท้องเรื่อง 1-0 ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ train หมดนะครับเห็นไหมผม train 1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะครับที่เรา train คิมมิดไม่ได้ train คาร์ลอสเอเบโตไม่ได้ train อาริซอนไม่ได้ train แล้วก็ เคอร์เคสไม่ได้ train นะครับ เกือบโดน เกือบโดนดีนะครับ เขาไม่ได้ลูกมั่ว ชิบหาย เราต้องไว้ใจริมเส้นแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจ่ายลูกนี้ ดีนะล้ำหน้าครับ กูจ่ายคมจัด นั่นแน่หลุยคอต้า มาที่วินนี่ครับ ขึ้นมาที่โซคราเตสตัวนี้คือตัวแบบ เราพึ่งหวังแดนกลางเราเลยนะ จูลี่โอ้โหนิดเดียว สวย โอ้โหวินนี่ ละเวอร์จัด โอ้โหลูกนี้ โซกเตสตัดมาครับ ยูเซจ่ายมาโอ้โหแล้ววินนี่แตะหลบอันนี้คือแตะหลบเองนะครับเมื่อกี้แล้วก็ผมก็ใช้ท่าต่อไอ้ยาเวอร์จัด สวยดูบาสโตนี่เดดูบาสโตนี่เด ตัวที่ผมคัดมาแต่ละตัวนี่ต้องบอกว่าผมมาเคยใช้มาด้วยนะครับเคยใช้แหละส่วนมากนะครับเคยใช้มาเป็นส่วนมากเลยนะครับ ถึงจะเอามาแนะนำของทุกคนแต่อาจจะไม่ได้แบบ อย่างบางตัวไม่ได้เป็นตัวท็อปอย่างเงี้ยบางทีผมก็ไม่ได้ใช้แต่ว่าผมเคยใช้มาก่อนไงเข้าใจไหม โดนแล้วแต่โดนแล้วตอนนี้ 2-1 ครึ่งแรกโอ้โหชื่อ จูลี่ไปโอ้โหเจ้าคันเซโลประกบติดเลยว่ะ ไหลสั้นๆมาที่ยูเซ โอ้โหแต่จานฟาไม่จานโอ้โหจานเขาเตะผมล้ม งานมาแล้วเด็แต่ไม่เป็นไรครับเบคเคนไหวครับ เบคเคนไหวครับบอกแล้วว่าเบคเคนไหวครับ จูลี่ ชิงสั้นๆกับยูเซและยูเซไหลมาที่จูลี่ จูลี่จูลี่ เป็นไง นี่แหละตัวที่ผมบอก ลูกรักผม โอ้โหหักเข้าลูกนี้ล่าหายแล้วด้วยซ้ายครับ เขาเรียกว่าซ้าย 4.98 อันเนี้ยเกือบ 5 ไง 3-1 ครับ เคอร์เคสบอกไหวชิวเรียบร้อยครับ GG ครับผม มาครับ เกมที่ 2 ของเรา ต้องบอกว่าเกมเมื่อกี้เป็นไง โชว์ให้เขาเห็นครับ เนี่ย ทุกคนซื้อไปตามได้ ไม่มีมั่วนะ ซื้อตัวตามแหลมสิงห์นะ ประสบการณ์การเล่น FC Mobile ก็ โอ้ถ้าพูดถึงเส้นทางนี้เรื่องมันยาว นะครับ ต่ำๆก็ 5-6 ปี เส้นทางเนี่ย พี่เดินมาหมดละ เส้นทางเรียบเส้นทาง ชกกันไปอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ สวยครับ สวยครับ อ้าวโอ้โหเฮีย วินี่มันเร็วจังวะ แต่ก็ไม่แปลกครับ top rank ใช้กัน เยอะมากครับ วินี้ โอ้โหเกือบนะเกือบเข้าสูตรนะเมื่อกี้เกือบกดสูตรติดนะ โอ้ยบาโตนี่ดึงหน่อยลูกพ่อโอ้โหไม่ทันว่ะ โอ้โห ยังอยู่ยังอยู่ Vinicius. Cabal
งานมา
gol.
โอ้โหลูกแรกไม่ได้แล้วโดนลูกสอง
Cuero en poder de Sócrates.
โอเค หายร้อยครับถ้าเหลี่ยมนี้ยูเซ โอ้ นี่ฮะ
Se ponen
เสาแรกหักเสาสองเนี่ยสไตล์ยูเซเลยยิงเต็มข้อนะครับ
Reanuda el juego con el 2-1 en el electrónico.
ของชอบ ยูเซบอกอะ โอ้ยเขามาตัวนี้ป่ะ
Juega George Best.
อ้าวได้อยู่เอ้า
Se la
ฮะ
puede tener.
สวย พี่ชายนายเจล รอบนี้วีนี้ผมไม่ได้โชว์เลยว่ะ
Mucha técnica.
โอ้โหและ
Se acabó lo que se da.
จับบอลลั่น บายยูเซ โอ้โหแย่ได้ไหมได้เหอะ
La presión alta.
โอ้โหไม่ได้ครับ
A lo Bairán.
ผู้หลุยคอต้าไม่สมกับที่เราไว้ใจเลยว่ะเรียบร้อยครับ เกมสุดท้ายและท้ายสุด
DJ Mario y yo soy Ronaldo.
มา เฮ้ยเฮ้ยเอา
Cuidado porque la puede liar.
นั่นลูกบอลไม่ใช่ผีโอ้โห
Y es gol.
เคอร์เคส มึงทำไรอะหนุ่ม
Qué intensidad.
มันวิ่งหนีบอลเฉยโอ้ AI มันหลอนปะวะ
Mucha paciencia en esta retahíla de pases.
โอ้
Esto es fútbol a fuego lento.
หลุยโคตร
Y la paró. Vaya reflejo. Zambrota.
เร็วจังอะลูกพี่
¡Que lo mete!
โอ้โห มึงวิ่งมาขนาดนี้ยิงเต็มข้อใส่กันเลยเนี่ยนะลูกพี่นะ
Un auténtico muro, Mario.
โอ้ใจหมาจัด
Ha mantenido la... ¡Gol!
ลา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 ไหลเลยฮะ จูลี่ โอ้ อยู่ๆจับ
Cambiamos de camisetas en la posesión.
แป๊กจับเบิ้ลซะงั้นครับ
De pase. Podría recortar distancia.
ลูกนี้แหละเฮ้ย
¡Qué buena intención!
ดอน เกินไปปะวะ โอ้โห
Que te presionen así.
เฮ้ย
Mucha calidad. Continúa el peligro a pesar del despeje.
ไอชิบหาย
Jugada que se queda en nada.
ผมยิงมุมดีด้วยนะทุกคน
Ahí está Rui Costa.
โอ้โห ไอ้ดอน มึงดอนตัวไหนวะ
González. Para Raúl.
โอ้ กูยิงเขาแทบตาย
ชิบหาย โอ้ถ้ามันโดดได้อีกผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแหละลูกเนี้ย
Number 41.
โอ้ เอาจริงๆเราลูกเสียเรายอมได้นะแต่โอ้โหลูกที่เราหน้าได้แบบ โอ้โห ลูกมั่ว ผมก็กดส่งมั่วๆจะสลับตัวครับเมื่อกี้ บาโตนี่ทันให้หน่อยได้ไหมล่ะทันให้หน่อยได้ไหมล่ะโอ้โหไม่ทันเลยครับ ไม่ทันเลยครับดึงแล้วดึงอีกครับเมื่อกี้ ไม่ทันว่ะ แต่ประตูเขาช่วยเขาจริงผมมั่นใจเลยว่าประตู ช่วยเขา3ลูกอ่ะ2ลูกอ่ะอย่างต่ำมาเอา เว้นแต่จากจะโดนเพิ่ม น่าจะเรียบร้อยแล้วฮะ GG ครับโอ้โห
Of added time.
แพ้ 2ชนะ1ก็อยู่กับผมช่วงต้นคลิปกลางคลิปและท้ายคลิปแบบนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกับผมแหลมสิงห์มาแจกของรางวัลให้กับว่าที่ผู้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับและคลิปที่ได้แจกในวันนี้นั่นก็คือคลิปของล่าอัลเบโตงานนี้มีเดิมพันกับเสียอยากแจก 10,000 FC คลิปนี้ลงไปก็1วันจะ2วันยอดวิว 6.1 หมื่นยอดไลค์ 3.6 พันคอมเมนต์ 2,620 คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเรามาทำการกองคอมเมนต์นะครับโดยคลิปนี้เรามี keyword นะให้พิมพ์หัวใจสีส้มหรือว่า 46 ในคอมเมนต์ถึงจะได้ลุ้นนะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยผมลงคลิปช้าไปเพราะว่านอนตื่นสายนอนตื่นดึกไม่ได้สายหรอกนะครับก็ฝากไปดูคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับดอนทอง UTOTY นะครับกับการรีวิวดอนรูมาผู้รักษาประตูนะครับลงไปตอน 2 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ลงช้าดีกว่าไม่ลงอะไรประมาณนั้นนะครับฝากไปดูกันด้วยนะใครยังไม่ไปดูนะครับโอเคเดี๋ยวรอกองคอมเมนต์สักครู่ครับเพราะว่าวันนี้คอมเมนต์เยอะมากนะครับ 2,600 นะครับมันเป็นรางวัลใหญ่อะเนาะนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับโอเคเหลืออยู่ 2,503 คอมเมนต์เราจะมาทำการกดเพื่อหาผู้โชคดีกันเลยยินดีกับรางวัลใหญ่จากเสียเติ้ลกับการที่ผมได้หอนถ้าพร้อมแล้วไปครับ คุณเวฟพีทเกือบได้แล้วครับทำการแคปหน้าจอแคปบัญชีทูบแล้วก็ทักมาที่จีด้านบนหนีมาได้เลยนะครับทักมาว่าติดต่อรับของรางวัลยินดีกับเวฟพีทด้วยได้รับแพ็ค10,000 point หรือว่า 7,500 point แล้วแต่รหัสคุณมีแพ็คไหนยินดีด้วยครับคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไปคลิปต่อๆไปเราก็ยังมีแจกรางวัลแพ็คเล็กต่อๆไปเรื่อยแพ็คพาร์ทนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์มาให้ตาม keyword หวังว่าชื่อหน้าตรงนี้นั้นจะเป็นชื่อของคุณแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับโอเคครับคนดูก็เรียบร้อยกันไปครับผมสำหรับ1ตำแหน่ง 1000M นะครับก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ถ้าหากสนุกหรือชื่นชอบเนี่ยดูจนมาถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ด้านล่างนะครับหรือกดไลค์ด้านล่างเนี่ยก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยครับในการทำคลิปนี้และคลิปต่อไปสำหรับคลิปต่อไปอยากให้ทำงบเท่าไหร่หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้ยังไงเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กระผมแหลมสิงห์ก็ขอกราบลาไปเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กับผมแหลมสิงห์ขอบคุณมากที่ได้ชมจบขอบคุณมากครับ
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.